โยแล้วทุกคนก็ด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมและ Red Ribbon อีกนะครับผมวันนี้เรามาทำอะไรครับ
เรามาเล่นมินิเกมที่เก่าแก่ที่สุดในประวัติศาสตร์กันนะครับ เรียกว่าการละเล่นเลยดีกว่า
เรียกว่าการละเล่นเลยก็ได้นะครับ
คืออะไรครับ
วันนี้เราจะมาเล่นสิ่งที่เรียกว่า X O นั่นเองนะครับ หรือ Tic Tac Toe นะครับผมซึ่งกติกาถ้าใครไม่รู้จักเกมนี้นะครับ
Oh my god
คือสำหรับเกมนี้นะครับ กติกามีอยู่ว่าเราจะเขียน X หรือ O ลงไปในกระดานนะครับ ถ้าใครเขียนเรียงไอตัวของ X O เนี่ยเป็น สาม ตัวติดกันก่อนนะครับ คนนั้นจะชนะนั่นเองนะครับท่านผู้ชม
ว้าว
อ่า นี่คือกติกาก็นั่นแหละครับ เดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยไหมครับ อาร์ม
ได้เลยครับ
อ่า
แปลกๆนะ
มันแปลกๆนะครับ ซึ่งทีนี้สำหรับวันนี้เราจะลองทำเป็นแบบใครชนะสามตาก่อนนะครับ คนนั้นเอาชนะไปเลยนะครับผม
My God
ท่านผู้ชมลองคอมเมนต์กันก่อน ก่อนที่พวกพวกเราจะเริ่มเนี่ย ลองทายสิครับว่าวันนี้ใครจะชนะ คอมเมนต์กันตอนนี้เลย แล้วเรามาดูกันครับว่าใครจะชนะหลังจากนี้นะครับผม โอเค มาเริ่มกันเถอะครับ
แมตช์นี้การเล่น X O ที่
โอเค
intense ที่สุดในประวัติประวัติศาสตร์ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะฮะ
ประวัติศาสตร์ ตอนนี้สีแดงเริ่มก่อนนะครับ โอเคครับผม สีแดงเขาเริ่มไม้นี้ ผมเริ่มไม้นี้ครับ เอาไงนะครับ คนนี้เขาเริ่มสีตรงนี้ ผมก็วางตรงนี้สิครับ อ่า ตรงนี้คราวนี้เขาจะเล่นตรงไหนครับ เขาเล่นมุมขอบแน่เลย หรือเปล่าหรือเปล่า
จริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่า
จริงหรือเปล่า
ถ้าผมวางตรงนี้แล้วก็มันก็จะวางตรงนี้ได้ ถ้าผมวางตรงนั้น
นี่คือคุณกำลังคำนวณอยู่เหรอ
มันก็สามารถวางตรงนั้นได้อืม
จริงไหมเนี่ย อืมอืม เอาไงครับ เอาไงครับ ลงตรงไหนครับ มีความลีลานะคุณเนี่ย
ชัยชนะมันถูกกำหนดไว้แล้วยังไงล่ะพี่ฟิว
ให้ตายสิโรบิน ฮะ
ฮ่าฮ่า
ฮ่าอ้า ข้าแพ้กันเหรอ เอาแล้วคุณได้เริ่มก่อนอีกแล้ว
โอ้
ปกติเกมนี้จะมีทริคอย่างหนึ่งนะครับ ตรงที่ว่าใครเริ่มก่อนนี่ค่อนข้างได้เปรียบนะครับ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย มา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  คนเริ่มก่อนมันได้เปรียบสิครับ แล้วคนที่เริ่มก่อนคนที่สามคนไม่จริง โอ้ my god ผมว่ามันสามตาไม่ได้แล้วครับ เราต้องขยายกฎแล้วล่ะครับ โห ดวงมันจะอะไรขนาดนี้ครับท่านผู้ชม มาผมว่าผมปิดตรงนี้ก่อนดีกว่า ไหนคุณรอบนี้จะเล่นวิธีโจมตีผมยังไงครับ โอเค
เฮ้ย หายแล้ว
โอเคครับผม รอบนี้
บักกันนะ
เอ่อ เดี๋ยวดูซิเขามีวิธีไหมครับ รู้สึกว่าตรงนี้จะได้อยู่ งั้นผมควรจะวางตรง นี้
เจ้าจะแพ้แล้วไงล่ะ
ข้างั้นเหรอ ไม่จริงอ่ะฮ่า
บ้า
อ้าวรอบนี้ผมเป็นคนเริ่มก่อนครับ yes ถึงเวลาล้างแค้นแล้วล่ะอาร์ม
No no
yes yes ไหนคุณจะแก้ทางผมยังไงครับ คุณจะแก้ทางผมยังไงครับ <laughs> มันมาแล้วครับอุ้ย red team เริ่มก่อนไม่นะ บ้ากันนะ
โอ้โหโอ้โห
บ้านะ สวยแล้วครับเรามาดูกันครับว่าเราจะชนะได้หรือไม่
นี่เลย
บะ
ปะ
โอเคโอเคบะ
ปะ
อ้าวบะ
เต้
ฮ่า คุณเริ่มก่อนงั้นเหรอผมรู้แล้วล่ะว่าคุณเล่นเกมยังไงบะ
เปล่า
จริงสิ อืม อ้าวอ้าวรอบผมเริ่มรู้แล้วคุณเล่นยังไงฮ่า เล่นมุมสิครับ เปิดก่อนได้เปรียบครับ
เปิดก่อนได้เปรียบจริงหรือเปล่า
จริงสิครับ
ฮะ
ไหนไหนผมรออยู่นะครับ
นะ calculating
อันนี้คือคุณกำลังรัน เอ ไอ ในหัวคุณใช่ไหมเนี่ย
ตอนนี้กำลังรัน เอ ไอ อยู่ฮะ
กำลังมองภาพถึงอนาคตที่มีประมาณพันล้านรูปแบบคุณจะเจอวิธีชนะผมหรือไม่
ชัยชนะมีเพียงรูปแบบเดียวเท่านั้น
ก็คือ <laughs> ผมหรือคุณชนะสักคน แต่คุณจะวางตรงไหนนะครับอ้าวเขาเล่นตรงนี้นะครับมุมนี้มุมนี้งั้นเหรอครับ คุณน่ะ พลาดแล้ว
หรือเปล่า
เพราะผมได้แล้ว ตานี้เป็นตาตัดสินแล้วคุณหรือผมจะเป็นคนชนะ แต่คุณเป็นคนเริ่มก่อนได้เลยครับ คุณเริ่มก่อนผมก็เล่นต่อ เอาละครับ เขาเล่นเทคนิคมาแล้วครับ
ภาพคุณๆเหมือนเมื่อกี้
ใช่ครับ แต่ผมจะเล่นแบบนี้ไงล่ะ คุณคิดว่า คุณจะชนะผมได้งั้นเหรอ ความรู้สึกเป็นไงบ้างครับความที่เลือดมันเดือดเนี่ยแล้วผมก็ได้เริ่มก่อนเอา
หรือเปล่า
อ้าวอ้าวผมเล่นมุมมุมเฉียงมุมเฉียงเหมือนเดิมแล้วกันเทคนิคนี้ยังอมตะอยู่ แต่คุณจะเล่นยังไงนั้นผมไม่รู้สิ อื
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ม
ไอ้นั้นชนะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเล่นยังไงเกมนี้ผมก็ไม่ค่อยเล่นด้วยสิ เฮ้ย มีคนคลิกคุณคริสอ้าวเขาเล่นแบบนี้ครับได้เลยครับโอเคงั้นก็ปิดทางตรงนี้ไปก่อนอย่างแรก
เดี๋ยวปิดทางตรงนี้ไปก่อนเป็นอย่าง
หลัง
สอง
อันนั้นอย่างสองอย่างสอง
สองสอง
ก็คราวนี้ตรงนี้คุณไม่สามารถเล่นแนวนี้ได้ งั้นผมจะปิดโอกาสชนะของคุณไป ว้าเขาปิดโอกาสชนะของผมด้วยบ้านะ
นานี่
หนานี่ ไหนคราวนี้ตาคุณเริ่มอ่ะ คุณจะจัดการกับผมยังไง
ปุ้ม
บูมตัวแรกมาแล้วตัดกลาง เอาไงต่อเอาไงต่อครับคุณ
ปุ้ม
โอเคครับผมเขาเล่นมุมนี้นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เขามีโอกาสที่จะทำแบบนี้กับแบบนี้
ผมยังไม่ได้คิดโอกาสอะไรครับผมวางไว้มั่วไปหมด
งั้น <laughs> โอเคครับโอเคครับเอ่องั้นผมจะวางตรง เอ่อ
นี่ใช่ปะล่ะ
ตรง
นี่ใช่ปะล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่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 
รู้กูรู้กูรู้
เอ่อ
ตรงนี้แหละดูออกดูออก
นี่แล้วกัน
อืม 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 อืม
เอาไงล่ะคุณ คุณอยากจะลงตรงไหนล่ะ หาวิธีแก้ทางผมสิ มีความคุ้นคิดมีความคุ้นคิดผมก็แค่ปิดตรงนี้เปาะ
อืม เอ๊ะ
เอโตเอโต เปาะ แล้วตาต่อไปใครจะได้เริ่มก่อนงั้นเหรอ
วางทับได้ปะ
ไม่ได้วะ อันนี้ไม่ได้วะคุณเริ่มก่อนอีกแล้วบ้านะ ดวงมันอยู่กับคุณงั้นเหรอ
โอ้โห คนจริงเนี่ยเขาเริ่มกันตรงนี้แต่หาก
คนจริงเขาเริ่มกันตรงนี้ที่จริงก็เริ่มไม่แย่นะครับ เอ่อทีนี้คุณมีพิธีดักแบบนี้โอ้โหคุณคุณกินหมดตารางเลยอ่ะงั้นผมจะดักแบบนี้แล้วกัน
ฮ่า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  ฮ่าฮ่า รู้ได้ไงวะ
ทำไมผมจะไม่รู้ล่ะเราเป็นเพื่อนกันมาตั้งกี่ปีอ่ะ ความเดาใจกันได้อ่ะ
เดาใจกันได้อย่างนั้นเหรอ
ใช่ข้าเดาใจได้
ไม่รู้ผมกำลังทำอะไรต่อ
ผมรอดูอยู่เนี่ย
ปรุ้ม
หนึ่งสองอันนี้หนึ่งสองอันนี้ หนึ่งสองสามหนึ่งสอง
ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า
ฮ่า
Fuck
โอเค แล้วคราวนี้คุณเล่นเกมเมื่อกี้ไปแล้วตอนนี้ผมเล่นเกมแบบนี้บ้าง
เอ้ย
อืมฮึ อืม
เขาเรียกรูปแบบการลอกรูปแบบของฝ่ายตรงข้ามยังไงล่ะ
อย่างนี้นี่เอง
เนตรวงแหวน
เนตรวงแหวนคุณเปิดเน่เน้นเหรอ อืม เอาตรงไหนดีสิ อืม ข้าเหลือวิธีไหนบ้างที่จะชนะ <laughs> ไม่เหลือแล้ว
มันเหลือเหรอ
ไม่เหลือ <laughs> โดนปิดทางหมดแล้วทุกคน เฮ้ย ผมได้เริ่มก่อนว่ะรอบนี้
เฮ้ย
เฮ้ย เอาไงล่ะคุณ
อ่า
ฮ่า
No. No.
คุณน่ะ ได้จบไปแล้ว
No.
เกมเนี้ยมันเป็นของผมไปแล้วล่ะคุณ
โอ้โห
ฮะ
คุณคิดว่าคุณจะชนะผมได้อย่างนั้นเหรอ
ทำไมผมจะคิดว่าไม่ล่ะ
ผมทำอย่างนี้คุณก็ไม่สามารถชนะผมได้อย่างนั้นหรอ
โอ้ยโอ้ my god โอ้
Oh my god!
โอ้
Oh เกมมู
โอ้ นี่มัน professional
ไม่รู้หรอกว่า professional Tic Tac Toe เขาก็เล่นกันอย่างนี้แหละ
อ๋ออย่างนี้เองก็คือจะแพ้แล้วกดออก
แค่เขาก็แค่กดออกกันไง
อย่างนี้นี่เอง
เขาก็จะไม่แพ้เลย
เฮ้ยคุณกลับมาเหอะกลับมาเหอะ ฮะ
บ้า
คุณได้กลับมาแล้วงั้นเหรอ
ว่าจะเข้าอยู่ที่เดิม
เกมอ่ะมันได้จบไปแล้ว โอ้ my god บันเทิงจิตบันเทิงใจมากครับ ก็นั่นแหละครับเกม X O นะครับผมก็ไม่รู้ว่าพวกผมจะอินอะไรขนาดนี้กับเกม X O นะครับคุณรู้สึกไงบ้างกับเกมนี้
อย่างกับดูเอลแห่งความมืด
เหมือนอารมณ์ประมาณเล่นการ์ดยูกิอะเล่นอูโน่อย่างเงี้ย
ใครแพ้จะตายอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหความจริงก็คือเป็นแค่เกมนะครับผมอ่า ก็ได้นะครับก็ถ้าใครสนใจอยากเล่นตัวของมินิเกมนี้ผมได้ทิ้งลิงก์นี้เนี่ยไว้ที่ใต้คลิปไว้ให้แล้วนั่นเองนะครับสามารถลองโหลดแบบนี้กันได้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็แน่นอนต้องขอบคุณทาง Red Ribbon ด้วยนะครับที่มาเล่น X O กับเราในวันนี้นะครับผม อ่ามีอะไรอยากบอกท่านผู้ชมไหมครับ
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe Red Ribbon ด้วยครับ
ครับผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe Filllykung กันด้วยนะครับถ้าใครชอบเหมือนเดิมกดไลค์กด subscribe นะครับท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวพบผมไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
โอ้เฮ้ยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อให้กำลังใจให้ผมทำคลิปต่อด้วยนะครับ